มังกรหยกภาค สอง ปี สองพันสิบสี่ ตอนที่ สิบห้า เอี้ยก้วยต้องการจะปกป้องเล็กบ่อซัง เขาคิดวิธีให้คนหมู่มากมาปกป้องนาง โดยการแอบเข้าไปในจวนของอำมาตย์ของราชสำนักมองโก เยลู่ฉูไฉ เพื่อหวังเข้าไปและใช้พิษข่มขู่เยลู่ฉูไฉ แต่สถานการณ์กลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะเยลู่ฉูไฉเองก็ไม่ค่อยจะถูกกันกับราชสำนักมองโกสักเท่าไหร่ ถึงแม้เอี้ยก้วยและเล็กบ่อซังจะมาแอบอยู่ที่นี่ก็ยังคงมีภัยจากทางอื่นเช่นกัน เขาและนางจะทำอย่างไรต่อไปนั้น ไปรับชมรับฟังกันได้เลย ก่อนจะไปรับชมรับฟังกัน เรานั้นก็อยากจะขอเพียงหนึ่งไลค์แค่เพียงกดรูปมือที่อยู่ใกล้ๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ลูกชายเยลู่ฉี และลูกสาวเยลู่หยวนของเยลู่ฉูไฉได้กลับมาหาพ่อของพวกเขา เขาแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักกัน เยลู่ฉีสงสัยว่าทำไมพ่อของเขานั้นไม่อยู่ที่วังหลวง แต่เยลู่ฉูไฉต้องการจะตัดบทจึงให้เยลู่ฉีพาเอี้ยก้วยกับเล็กบ่อซังไปพักผ่อนก่อนคอยคุยกันทีหลัง เยลู่ฉีก็ทำตามที่พ่อเขาบอก ระหว่างที่เอี้ยก้วยกับเล็กบ่อซังเข้ามาพักผ่อนที่ห้องพักในจวนนั้นก็มีโจรแอบเข้ามาเพื่อจะทำอะไรบางอย่าง ซึ่งโจรนั้นก็กำลังแอบไปยังห้องของเยลู่ฉูไฉ เอี้ยก้วยและเล็กบ่อซังจึงได้ตามไปที่ห้องพักของเยลู่ฉูไฉ เยลู่ฉูไฉเล่าเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงอำนาจในราชสำนักให้ลูกชายและลูกสาวของเขาฟังว่าขุนนางกังฉินนั้นต้องการจะกำจัดขุนนางเก่าๆ พวกนั้นมองเห็นเยลู่ฉูไฉเป็นก้างขวางคอ เยลู่ฉูไฉจึงขอกราบทูลลากลับมาที่บ้านเพื่อไม่ให้เป็นอันตรายทำให้ลูกสาวของเขานั้นดีใจมากที่จะได้ครอบครัวกลับมาอยู่ร่วมกันอีกครั้ง ตอนนั้นเองโจรชุดดำก็บุกเข้ามาเพื่อหวังทำร้ายเยลู่ฉูไฉ เอี้ยก้วยกับเล็กบ่อซังยังคงแอบดูสถานการณ์อยู่ด้านนอกไม่ได้เข้าไปช่วย โจรชุดดำสามารถต่อสู้กับเยลู่หยวนได้ แต่ว่าไม่สามารถต่อสู้กับเยลู่ฉีได้เลย เขาได้สกัดจุดโจรชุดดำเอาไว้ เอี้ยก้วยที่แอบสังเกตการณ์อยู่นั้นก็รู้สึกว่าวรยุทธ์ของเยลู่ฉีคล้ายกับวรยุทธ์ของสำนักฉวนจิน แต่อาจจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อย เมื่อเอี้ยก้วยมองเห็นหน้าโจรชุดดำชัดๆก็เห็นว่านางนั้นเป็นผู้หญิง และทำให้เอี้ยก้วยคิดถึงเซียวเหล่งนึ่งทันที เพราะนางนั้นมีลักษณะบางอย่างที่คล้ายกับเซียวเหล่งนึ่ง โจรชุดดำนั้นมีชื่อว่าหวานเหยียนผิง นางเข้ามาเพื่อหวังเอาชีวิตเยลู่ฉูไฉ แต่ดูเหมือนว่านี่จะไม่ใช่ครั้งแรกที่นางบุกเข้ามา นางมีความแค้นกับเยลู่ฉูไฉที่ร่วมมือกับชาวมองโก สังหารพ่อแม่ของนาง ในวันนี้เมื่อแก้แค้นไม่สำเร็จ นางก็จะขอตายตามพ่อแม่ไป แต่เยลู่ฉีก็เข้าไปหยุดดาบของนางเอาไว้ได้ เยลู่ฉูไฉจึงเล่าให้ฟังว่าบรรพบุรุษของเขานั้นก็ถูกทหารจินล่าสังหารแทบไม่เหลืออีกแล้ว ตระกูลของเขาและนางก็แก้แค้นกันไปกันมา แล้วเมื่อไรวังวนการแก้แค้นนี้จะจบสิ้น หากนางรับปากที่จะไม่แก้แค้นพวกเขา เขาก็จะปล่อยนางไป ถึงอย่างนั้นนางก็อยากจะแก้แค้นให้กับพ่อแม่ เยลู่ฉีเสนอให้นางนั้นมาแก้แค้นกับเขาแทนที่จะไปหาพ่อของเขา และถ้าในการต่อสู้นั้นนางทำให้เขาใช้มือซ้ายได้ เขาก็จะยอมแพ้ให้กับนาง เมื่อถึงเวลานั้นจะฆ่าจะแกล้งเขาก็ยอม เมื่อตกลงกันได้แล้ววานเยียนผิงก็จากไป เอี้ยก้วยจึงแอบติดตามนางไปด้วยเช่นกัน เขาเหมือนจะคิดแผนการออก ตอนที่จะไป เอี้ยก้วยไม่ได้พาเล็กบอซังไปด้วย และลีหมกโชก็ตามมาถึงที่พอดี นางจึงจับตัวเล็กบอซังไป เอี้ยก้วยตามวานเยียนผิงมา และเสนอหนทางที่จะช่วยนางล้างแค้น แค่เพียงสามกระบวนท่าเท่านั้น เยลู่ฉีก็จะใช้มือซ้ายตามสัญญาอย่างแน่นอน เมื่อเขาสอนนางแล้วนางก็เข้าใจทันทีเลย นางจึงขอคารวะเอี้ยก้วยเป็นอาจารย์ แต่เอี้ยก้วยก็ไม่ยอม เขาให้นางเรียกเขาว่าพี่เอี้ยก้วยก็พอ วานเยียนผิงเมื่อได้รู้วิธีการจากเอี้ยก้วย นางก็เข้ามาเพื่อจะต่อสู้กับเยลู่ฉีทันที ที่แท้เอี้ยก้วยสอนวิธีให้นางนั้นใช้ดาบเพื่อจะทำร้ายตัวเองในตอนที่สู้กับเยลู่ฉี และคนอย่างเยลู่ฉีที่ไม่เคยทำร้ายนางก็คงไม่ปล่อยให้นางตายอย่างแน่นอนเขาจะต้องใช้มือซ้ายเพื่อช่วยหยุดดาบของนางที่จะทำร้ายตัวเองแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเยลู่ฉีใช้มือซ้ายเพื่อหยุดดาบของนางเอาไว้ก่อนที่ปลายดาบนั้นจะแทงถูกร่างของนางเยลู่ฉีรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับนางตอนนี้เขาให้นางสังหารเขาได้เลยแต่เมื่อสังหารเขาแล้วการแก้แค้นนี้ก็ขอให้มันจบสิ้นกันไปอย่าได้ไปทำอะไรพ่อของเขาอีกเลยว่านเยียนผิงกำลังจะลงมือซึ่งเขาก็ไม่ป้องกันหรือหลบหนีทำให้นางนั้นคิดว่าการทำแบบนี้ก็คงไม่มีความหมายอะไรและนางก็ได้จากไปเอี้ยก้วยมาดักรอหวานเยียนผิงเขาบอกว่านางนั้นยังดีที่รู้ว่าศัตรูเป็นใครแต่ตัวเขานั้นไม่รู้เลยว่าศัตรูที่สังหารพ่อของเขานั้นเป็นใครถามแม่แม่ก็ไม่ยอมบอกพวกเขาคุยกันเรื่องการใช้ชีวิตที่ผ่านมาและเมื่อเขามองหน้านางชัดๆก็รู้สึกว่าดวงตาของนางนั้นเหมือนกับดวงตาของเซียวเหล่งนึ่งเอี้ยก้วยจึงขอจูบดวงตาของนางเพื่อให้รู้สึกถึงเซียวเหล่งนึ่งและนางก็ยอมสาวปริศนาใส่หน้ากากนางเข้ามาเพื่อส่งข่าวเล็กบอซังถูกลี้หมกโชจับตัวไปแล้วเมื่อเอี้ยก้วยรู้ดังนั้นจึงรีบไปช่วยเหลือเล็กบอซังแต่หญิงสาวใส่หน้ากากห้ามเขาเอาไว้เพราะตอนนี้วรยุทธ์ของเขายังคงต่อสู้กับลี้หมกโชไม่ได้พวกเขาจึงจะร่วมมือกันเพื่อหาโอกาสที่จะช่วยเหลือเล็กบอซังแม่นางที่ใส่หน้ากากเอี้ยก้วยและหวานเหยียนผิงมาดักรอลี้หมกโชที่โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งลี้หมกโชที่โดนหลอกว่าบันทึกลับเบญจพิษนั้นถูกคนจากพรรคยาจกเอาไปวันนี้นางจะมาเอาคืนและได้นัดหมายกับพรรคยาจกเอาไว้แล้วสักพักลี้หมกโชก็มาถึงและเยลู่ฉีกับเยลู่หยวนก็มาถึงโรงเตี๊ยมแห่งนี้เช่นกันไม่นานคนจากพรรคยาจกก็มาถึงแต่คนจากพรรคยาจกไม่ยอมรับว่าขโมยบันทึกลับไปพวกเขาจึงจะต่อสู้กันแต่ก็สู้กับลี้หมกโชไม่ได้หากไม่ได้บันทึกลับนั้นกลับคืนมาคนพรรคยาจกจะต้องชดใช้นางจึงปล่อยตัวคนพรรคยาจกเพื่อให้กลับไปเอาบันทึกลับนั้นกลับคืนมาแต่ว่านางก็ให้รอดได้ไปเพียงแค่คนเดียวเยลู่ฉีเห็นแบบนั้นก็ทนไม่ได้นางนั้นมีความโหดร้ายฆ่าคนเป็นผักปลาลีหมกโชไม่ต้องการให้ชาวมองโกเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องของพวกนางเองเอียกวยที่ซ่อนตัวอยู่จึงออกมาก่อกวนลีหมกโชแต่ตอนนี้เขาใส่หน้ากากปิดบังใบหน้าอยู่จึงทำให้ลีหมกโชสงสัยว่าเขาเป็นใครกันแน่ในตอนนั้นเองเขาก็เข้าไปแย่งดาบจากอ้างเล้งปอมมาอย่างง่ายดายและก็ยอมเปิดเผยตัวตนลีหมกโชจึงได้พูดจาดูหมิ่นเอียก้วยกับเซียวเหลงนึ่งไปว่าเขาและนางนั้นแอบทำผิดจารีตประเพณีทำให้เอียก้วยโกรธมากจะว่าเขาแค่ไหนก็ได้แต่อย่ามาว่าเซียวเหลงนึ่งท่านอาของเขาพวกเขาจึงได้เข้าต่อสู้กันการต่อสู้ยังคงดำเนินไปเรื่อยๆเอียก้วยก็ต่อสู้ไปยั่วโมโหลีหมกโชไปด้วยเยลู่ฉีก็เข้ามาสมทบเพื่อช่วยเอียก้วยทันทีเล็กบอซังขอร้องให้อั้งเล้งปอปล่อยนางไปแต่นางก็กลัวลีหมกโชเกินกว่าที่จะช่วยเหลือศิษย์น้องได้ที่จริงนางก็อยากจะหนีไปเหมือนกันแต่ว่าคงหนีเงื้อมือของลีหมกโชไม่พ้นแน่ๆตอนที่ทั้งสองคนคุยกันอยู่หญิงสาวใส่หน้ากากเข้ามาสกัดจุดอั้งเล้งปอเอาไว้และช่วยเหลือเล็กบอซังออกไปการต่อสู้ระหว่างลีหมกโชกับเอี้ยก้วยยังคงไม่จบตอนนี้ทุกคนนั้นรุมเข้าไปสู้กับลีหมกโชแต่ก็ยังดูสูสีสู้ไปยังไม่ทันจบตาอู่เซียวอู่ก็มากวยพูก็มาด้วยเมื่อลีหมกโชเห็นดังนั้นนางคิดว่าก๊วยเจ๋งกับอึ้งยงก็คงอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นางก็เลยหนีไปแต่ก่อนจะไปนางได้ใช้เข็มพิษน้ำแข็งโยนไปใส่ต้าอู่เซียวอู่แต่ถึงอย่างนั้นเอี้ยก้วยก็ได้ใช้กระบี่โยนไปป้องกันเข็มพิษน้ำแข็งนั้นเอาไว้ได้เช่นกันก๊วยผูดีใจมากที่ได้เจอกับเอี้ยก้วยอีกครั้งจังหวะที่ทุกคนชุลมุนอยู่หญิงสาวใส่หน้ากากก็แอบหนีไปจนได้ พวกเขาจึงไม่รู้ว่านางเป็นใครกันแน่แต่เล็กบอซังรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาหญิงสาวใส่หน้ากากอย่างมากเมื่อลีหมกโชหนีไปแล้วพวกเขาทั้งหมดจึงชักชวนกันไปนั่งดื่มที่โรงเตี๊ยมกวยพูถามสารทุกข์สุขดิบกับเอี้ยก้วยตอนนั้นเมื่อคุยกันไปกันมาก็เกิดความขัดแย้งกันเล็กบอซังคิดว่าวรยุทธ์ของเกาะดอกท้อนั้นไม่เก่งเลยแค่สู้กับลีหมกโชก็ยังสู้ไม่ได้พวกเขาและนางจึงปะทะคารมกันสุดท้ายเอี้ยก้วยกับเล็กบอซังก็หนีจากพวกเขาไปทำให้กวยผูไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ที่เอี้ยก้วยไม่สนใจนางนางก็โมโหและก็เดินจากไปเช่นกันเอี้ยก้วยพาเล็กบอซังมาพักที่โรงเตี๊ยมและอธิบายให้นางฟังว่านิสัยของกวยผู้ก็เป็นแบบนี้แหละอย่าไปถือสานางเลยในตอนนั้นเองต้าอู่เสี่ยวอู่ก็มาหาเอี้ยก้วยเพื่อจะเจรจาพวกเขาไม่อยากให้เอี้ยก้วยกลับไปยังเกาะดอกท้อเพราะกลัวจะแย่งความสนใจจากกวยผู้ไปจึงทำให้เอี้ยก้วยต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างรุ่งเช้าเล็กบอซังไปปลุกเอี้ยก้วยแต่เขานั้นได้จากไปแล้วและทิ้งบันทึกลับเบญจพิษเอาไว้ด้วยเล็กบอซังจึงไปคาดคั้นกับต้าอู่เสี่ยวอู่รวมถึงกวยผู้ว่าเมื่อคืนไปพูดอะไรถึงทำให้เอี้ยก้วยนั้นหนีไปแบบนี้กวยผู้นั้นตกใจอย่างมากและนางสงสัยต้าอู่เสี่ยวอู่ว่าไปพูดอะไรกันแน่และสงสัยอีกว่าทำไมเอี้ยก้วยหนีไปแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเล็กบอซังเสียใจมากและนางก็รีบหนีจากไปเพื่อจะตามหาเอี้ยก้วยนางเที่ยวตามหาเขาไปทั่วทั้งหมู่บ้านตอนนี้นางเป็นห่วงเขามากแต่ก็ไร้วี่แววของเอี้ยก้วยเอี้ยก้วยนั้นแอบเดินทางไปยังภูเขาแห่งหนึ่งท่ามกลางหิมะที่ตกลงมาถึงอากาศจะหนาวเหน็บขนาดนี้แต่เอี้ยก้วยก็ยังเดินทางต่อไปเอี้ยก้วยหยุดพักอยู่บนเขาและตัวเขาเองก็คิดถึงแต่เพียงเซียวเหล่งนึ่งเท่านั้นระหว่างที่เขานั้นเพ้อถึงเซียวเหล่งนึ่งก็มีชายแก่อาวุโสออกมาทักทายเขาผู้อาวุโสนั้นแปลกใจที่เอี้ยก้วยอายุยังน้อยแต่มาบ่นเรื่องที่ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ผู้อาวุโสนั้นเตือนสติเอี้ยก้วยให้มีชีวิตอยู่ต่อไปเพราะว่าโลกนี้ยังคงมีหวังหากตอนนี้เขาคิดถึงใครคนคนนั้นก็อาจจะคิดถึงเขาเหมือนกันไม่แน่ว่านางอาจจะตามหาเอี้ยก้วยอยู่ก็ได้นั่นทำให้เอี้ยก้วยคิดได้และขอบคุณผู้อาวุโสไปผู้อาวุโสถามว่าใครคืออาจารย์ของเอี้ยก้วยแต่เขานั้นก็คิดไม่ออกเลยอาจารย์หญิงอึ้งยงไม่เคยสอนวรยุทธ์ให้กับเขาเลยก็ไม่ถือว่าเป็นอาจารย์นักพจน์ฉวนจินเจ้าจือจิงก็ลืมไปได้เลยอ้าวเอี้ยงหงสอนวิชาวรยุทธ์แต่ว่าเขาก็เป็นพ่อบุญธรรมไม่ใช่อาจารย์ส่วนเซียวเหล่งนึ่งนั้นหลังจากผ่านเหตุการณ์มามากมายนางไม่ได้อยากเป็นอาจารย์ของเขานางอยากเป็นภรรยาแค่เพียงคำถามเดียวแต่เอี้ยก้วยก็ตอบไม่ได้เต็มปากเลยว่าใครเป็นอาจารย์ผู้อาวุโสก็ไม่ได้ต้องการคำตอบจากเขาหรอกขอแค่เขานั้นไม่ได้เป็นศิษย์สำนักเดียวกันกับคนในอดีตของผู้อาวุโสก็เป็นพอแต่นั่นทำให้เอี้ยก้วยสงสัยว่าคนคนนั้นเป็นใครผู้อาวุโสชักชวนให้เอี้ยก้วยไปกินของอร่อยเขาก็ตามไปทันทีผู้อาวุโสนั้นดูเหมือนจะมีวรยุทธ์สูงส่งนักเขาสามารถใช้วิชาตัวเบาข้ามภูเขาหิมะไปได้อย่างคล่องแคล่วรวดเร็วและง่ายดายเมื่อไปถึงที่หมายผู้อาวุโสก็หยิบไก่ที่หมกไว้อยู่ใต้หิมะขึ้นมาโดยที่ไก่ตัวนั้นนั้นเต็มไปด้วยตะขาบเอี้ยก้วยแปลกใจที่ผู้อาวุโสจะกินไก่ที่ถูกตะขาบกินน่าจะมีพิษอยู่เยอะมากแน่ๆแต่เอี้ยก้วยเข้าใจผิดแล้วผู้อาวุโสนั้นไม่ได้ชวนกินไก่แต่ว่าเขาจะชวนเอี้ยก้วยให้กินตะขาบแล้วเรื่องราวก็จบในตอนที่สิบห้าความผูกพันและความใกล้ชิดนั้นอาจจะทำให้คนหวั่นไหวแต่ความรักที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ไหนตัวเราเองก็จะต้องรู้ดีสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความรักความผูกพันในเวลานี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ตัวเราเองนั้นต้องการจริงๆเพราะว่ามันไม่ใช่ความรักเป็นแค่ความผูกพันแค่บางช่วงเวลาเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับมังกรหยกภาคสองปี สองพั พันสิบสี่ ตอนที่ สิบห้า เอี้ยก้วยกับเล็กบ่อซังดูทั้งสองคนแล้วมีความใกล้ชิดและมีความเข้าใจกันเป็นอย่างมากหรือเป็นเพราะสถานการณ์ที่ทำให้ทั้งสองคนต้องเข้าใจกันพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปเล็กบ่อซังจะตามหาเอี้ยก้วยเจอได้ที่ไหนผู้อาวุโสที่ชักชวนให้เอี้ยก้วยกินตะขาบกับเขานั้นเป็นใครกันแน่ดูแล้วไม่ใช่ตาแก่ธรรมดาเอี้ยก้วยไม่ยอมให้คนดูถูกเขาจึงหนีมาให้ไกลจากผู้คนแต่หนทางข้างหน้าเขาจะเป็นอย่างไรเขาจะหาเซียวเหล่งนึ่งเจอหรือไม่หากทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าคุณชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังคลิปนี้จนจบสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนรับชมรับฟังคลิปกันอย่างมีความสุขและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ